ไอ้เจ้าซิลเวอร์
สวัสดีครับศาสตราจารย์
เดินสะหงอยเลยเป็นไรอ่ะ
อ๋อพอดีว่าไปส่งศาสตราจารย์แอดฟอร์ดเขากลับบ้านนะครับ
กลับบ้านเหรอ
ใช่ครับเขาจะ
กลับแบบไหนอ่ะ
ก็ไม่มาอีกแล้วนะครับ
อืม
ก็คือเขาบอกว่าเขาจะไปรักษาตัวน่ะ ก็เลยกลับบ้านไปแล้วนะครับ ก็
รักษาเสร็จเดี๋ยวก็กลับมามั้ง
ก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับ หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นน่ะ
อือฮึ
ก็แบบเพื่อนๆก็ไปส่งกันมาเมื่อกี้นะครับ ที่ลอนดอน
เฮ้ย หวังว่าจะไม่ติดเชื้อ แล้วมีอะไรหนักกว่านี้แล้วกันนะ
อืมอะ หมายความว่ายังไงนะครับ
ไม่รู้
ติดเชื้ออะไรเหรอ
ติดเชื้อในกระแสเลือด
แล้วเขาปกติแล้วไม่ใช่หรือไงครับ
อ๋อหายแล้วเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ได้ยินว่าตาปูดตาบวม
ก็ใช่ก็ตอนนั้นก็ผมก็เห็นว่าแบบ เหมือนจะมีแผลแถวตาด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าแบบ เขาเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าแต่ช่วงนั้นเห็นใส่แว่นตาดำก็ตอนนี้ก็ล่าสุดก็เขาก็บอกว่าแบบไม่เป็นไรแล้ว แต่ต้องไปรักษาตัวเองเนี่ยน่าจะเป็น อาจจะเกิดจากอาการหลายๆอย่างละมั้งครับ น่าจะด้วยความเครียดสะสมด้วยหรืออะไรหลายๆเรื่องด้วยนะครับ ก็คงจะต้องไปพักผ่อนรักษาตัวเองก่อนนะครับ
อืมก็ให้โชคดีแล้วกันแต่เขาก็ยังไม่ตายนี่นายซึมอะไร
อือฮึ อ๋อ แม่ผมตายครับ
อะไรนะ
แม่ผมตายนะครับ
ฮะ
ใช่ครับ นั่นแหละครับที่ทำให้ผมซึมนะ
ไหนอะ
จริงจังไหมเนี่ย
อืม
เพิ่งซื้อจดหมายอะคือแบบว่าเราไม่ต้องซื้อ
ก็ผมกลับบ้านไปก็ 2 ปีการศึกษาผมไม่ได้กลับไปเลยนะครับ
หนังสือปีสองใช่ไหม
ผมกำลังนั่งรถไฟกลับไปบ้านแล้วก็ เอลส่งจดหมายมาบอกว่าแม่ผมเสียนะครับ
อ๋อเหรอ อะโอเค
ไม่ทันได้ไปถึงดูใจด้วยซ้ำ
อ๋อฮะ ปีหนึ่งใคร
แล้วก็ผมก็เพิ่งกลับมาถึง
นี่
ลอนดอนก็วันนี้นี่เองนะครับ
ไม่เอาเนี่ยฉันไม่อยากฉัน คุยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
ก็ไป เจอกับเรื่องที่ศาสตราจารย์แอดฟอร์ดเขาก็จะกลับไปอีก ก็แบบบวกกันไปเลยนะคูณสองนะครับศาสตราจารย์
หรอ